สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้นะครับผมเลขนาคราชนะครับทำขึ้นมานะครับผมเป็นพิเศษนะครับ นะครับแจกสูตรนะครับแจกสูตรให้ดู นะครับเผื่อ เอฟ ซี ชอบด้วยนำไปใช้นะครับ ทำย้อนหลังดูได้นะครับผม ก็เข้ามานะครับแปดงวดซ้อนนะครับตามที่ เลขราชนะครับผมบอกไว้ในคลิป อี พี หนึ่งนะครับก็มาจากสูตรเหล่านี้ครับผม นะครับพร้อมทั้งสูตรเต็มนะครับสูตรคัดย่อย นะครับเลขราชคัดมาให้ดูนิดหน่อยครับผม นะครับว่าแปดงวดซ้อนที่เข้ามานั้นมาจากสูตรไหนนะครับผม นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี นะครับผมกับ ขอให้ฟังที่เลขราชพูดนะครับผมเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ จึงทำขึ้นมา แต่สูตรมันก็มีเข้ามีหลุด แต่ตัวนี้นะครับผม ทำย้อนหลังดูนะครับผมแปดงวดที่เลขราชถูกมานี้นะครับผม ก็คือสองสัปดาห์ครึ่งนะครับสองสัปดาห์ครึ่ง นะครับของลาวพัฒนา นะครับ ก่อนที่ดูตัวเลขกันก็เรามาดูคำเตือนกันก่อนครับผม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อเลขราชนั้น ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้โชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ เลขราชนะครับผมทำขึ้นมานะครับ ในคลิปนะครับ ตรงนี้คือออกคลิปไปแล้วนะครับ เลขราชคัดมาแค่หกตัวนะครับรูดบนนะครับบน ก็คงจะฟังเลขราชไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับมาสำทับด้วยนะครับสำทับแจกสูตรเลยครับ เลขราชสำทับสำทับให้ดูนะครับว่า ตัวใดจะมานะครับ เอาสูตรที่เข้ามาแล้วนะครับผมแปดงวดซ้อนนะครับมาทำให้ดู นะครับทำให้ดูแก้กี่สูตรครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสูตรนะครับ ห้าสูตรนี้นะครับ เอฟ ซี ทำย้อนหลังไปได้ลึกกว่าแปดงวดนะ เลขราชนะครับผมหยิบเข้ามาแค่แปดงวดนะครับผมให้ดูนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผม นะครับ มาไล่ดูสูตรกันก่อนครับ สูตรหนึ่งครับผมสูตรหนึ่งใช้ หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับผมนะครับยกเข้ามาแล้วก็ บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับตัวเด่น ครับสูตรสองครับ ใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งและใช้หลักหน่วยสองครั้งครับผม นะครับบวกกันแล้วนะครับ ได้หนึ่งแล้วก็นับไปอีกหนึ่งได้สอง นะครับเราจะใช้สูตรตัวเลขชนกันนะครับมาคัดออกเป็นตัวเด่นนะครับห้าทั้งห้าสูตร นะครับมาดูสูตรต่อไปครับผม ใช้หลักแสนลบด้วยหลักหมื่นนะครับผม ลบกันแล้วบวกสามครับ ได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวกหนึ่งบวกหนึ่งครับก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งครับมันก็ไปตรงกับตัวข้างบนนะ คำว่าตรงกันเนี่ยหมายว่าเราจะหยิบยกตัวที่ชนนะครับมาใช้งานนะครับ นะครับ ดูต่อครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมตัวเลขที่เป็นตัวเลขหลัก เลขคี่นะครับเลขคี่ทั้งหมด เลขคี่ทั้งหมดนะครับผม เอามาบวกกันนะครับได้เท่าไหร่นะครับใช้แค่สองตัวนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ได้เจ็ดนะครับบวกแล้วได้เจ็ดก็บวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ นะครับมันจะเป็นเลขสูตรนะครับเลขสูตรสามตัวกับสองตัวนะครับผมตัวเลขจึงน้อยนะครับ เลขนาคราชพยายามจะ ทำให้ เอฟ ซี ดูว่าที่มาที่ไปของตัวเลขในชุดเต็มนี้เหล่านี้ ตัวนี้นะครับผมชุดเต็มเหล่านี้นะครับจะเป็นประโยชน์มากก็เรียกว่าคัมภีร์ คัมภีร์ที่นะครับ ทุกคนก็ไม่อยากได้ไม่อยากเห็นครับเพราะอะไรครับเพราะตัวมันเยอะ แต่เลขราชเอาทำมาให้ดูนะครับว่าที่มาที่ไปและสูตรสับย่อยเป็นยังไงนะครับ การที่เรารู้ที่มาที่ไปนะครับ เป็นเรื่องดีทุกอย่างครับ เหมือนกับชีวิตจริงครับผม ถ้าเรารู้จักคนนะครับแต่เราไม่รู้จักเขาจริง นะครับ นะครับ ว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นคนยังไงมาจากไหนแห่งหนตำบลใดแล้วเราคบหา โดยที่ความไว้วางใจนะครับ อาจจะเป็นเพราะความเรามีเมตตาหรืออะไรก็ตามแต่ครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะยกตัวอย่างมาให้เราฟังนะครับว่า ทุกอย่างนะครับถ้าเรารู้ที่มาที่ไปนะครับตัวเลขเหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดคุมบนและชุดบนกันล่างชุดล่างกันบน เมื่อมันเป็นสูตรเต็ม ทุกคนก็จะมองว่าไม่อยากเห็นไม่อยากได้แล้วจะซื้อยังไงเพราะว่ามันเยอะมาก นี่ครับเรารู้ที่มานะครับว่าแบบนี้แล้วตัวเด่นต่างๆก็มาตามสูตรที่เลขราชจะทำให้ดูนะครับ นี่คือเป็นสูตรย่อยสับย่อยนะครับซึ่งมันมีเยอะมากนะครับ แต่สูตรนี้นะครับผมเลขราชบอกเลยว่าเข้ามาแล้ว แปดงวดซ้อนนะครับผมตามที่เลขราชนะครับ นะครับได้ทงลำทำคลิปให้ดูว่าเลขราชถูกมาแล้วนะครับแปดงวดซ้อนก็มาจากสูตรเหล่านี้ด้วยนะครับ และนี่คือเศษเสี้ยวหนึ่งของสูตรนะครับผม นะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าห้าสูตรนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสูตรนี้ตรงตัวไหนครับ จะเห็นได้ว่านะครับสูตรแรกก็จะมีเก้าศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นสูตรสามตัวนะ นะครับตัวเด่นสามตัว สูตรที่สามก็จะมีเก้าศูนย์หนึ่งซึ่งเป็นสูตรสามตัวเหมือนกันได้เก้าศูนย์หนึ่งชนกันก็แสดงว่าเก้าศูนย์หนึ่งจะต้องมีใดตัวหนึ่งมาถ้าสูตรมันเข้านะครับนี่คือ อธิบายไปตามสูตรให้ฟังทีนี้เก้าศูนย์หนึ่งเลขราชยกมาตรงนี้ครับเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนสูตรสอง สูตรสี่สูตรห้านี้มันมาตรงกันชนกันที่เจ็ด แปดเห็นไหมครับเลขราช ยกมาทั้งเจ็ดทั้งแปด นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าทำไมถึงตัดแปดออกนะครับ หนึ่งกับสองครับหนึ่งกับสอง หนึ่งประชนข้างบนอยู่แล้วครับได้สองมานะครับ นะครับ ถามว่าอ้าวเลขราชทำไมตัดแปดออก ที่ตัดแปดออกมีสาเหตุครับผมนะครับ สาเหตุก็คือว่า ถ้าเลขราชใช้หกตัวมันจะได้ทั้งหมด สิบห้าคู่ ได้สิบห้าคู่ แต่ถ้าใช้ สิบตัวมันจะได้ ใช้ห้าตัวจะได้สิบคู่ นะครับ พูดให้ฟังเลยครับว่าทำไมถึงตัดแปดออกเพราะมาอยากมันได้สิบห้าคู่ ทีนี้นะครับ เมื่อได้นะครับ เมื่อได้ตัวเด่นขึ้นมาแล้วนะครับว่าเลขที่ควรน่าจะมาก็มีเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับแปดเลขละตัดไป แต่ถ้า เอฟ ซี บอกว่าเอาชอบแปดก็จะใช้เก้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด เจ็ดแปดนะครับก็จะได้สิบห้าคู่ดังนี้นะครับ ตามนี้ ทีนี้นะครับในสูตรสับย่อยต่างๆสูตรสับย่อยต่างๆอันนี้ส่วนตัวของเลขนาคราชนะครับอธิบายให้ฟัง สูตรสับย่อยต่างๆของเลขนาคราชนะครับ มันมาชนที่เจ็ดครับ ชนที่ศูนย์ครับ ชนที่หนึ่งครับ ชนที่เก้าครับ สองชนไหมชนครับผมแต่เลขราชจะพูดเป็นทีสเต็ปครับผม นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับจะมีร่องรอยดินสอตรงนี้เบาๆนะครับ มีเก้า ถ้าเป็นเก้ามานะครับจะมีเก้าศูนย์ วงให้ดูก่อนเลยครับผม เก้าเจ็ด ถามว่าเก้าหนึ่ง เก้าสองมาไหมเพราะมันเป็นเด่นเหมือนกัน มาครับแต่ว่ามันมาน้อยกว่าเก้าศูนย์และเก้าเจ็ด เห็นไหมครับ เห็นความลำบากใจในการคัดย่อยไหมครับ ถ้าต้องการตัวน้อยนะครับชนกันเยอะที่สุดคือเก้าศูนย์กับเก้าเจ็ดนะครับในหลักเก้า หลักอื่นล่ะครับจะเห็นรอยดินสอครับผมศูนย์ สองนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ดทำไมเลขหน้าตัดออก เพราะว่า อยากให้มันน้อยตัว ถ้าเต็มเต็มสิบหกเอ่อสิบห้าตัวก็จะมี นะครับเขียนให้ดูนะครับผม เก้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด แล้วก็เจ็ดแปด เอาเป็นว่านะครับชุดนี้นะครับชุดนี้ นะครับเข้ามาแล้วนะครับ แปดงวดงวดที่เก้าคืองวดนี้ นะครับมันไปตรงกับเก้าเจ็ดนะครับชุดบนนะครับบนกันล่างนะครับบนกันล่างแต่ที่เลขลากเขียนเนี่ยคือกันบนกันล่างไว้นะครับอย่าไปเล่น อย่าไปเล่นอย่าไปใช้งานแค่ว่า รูดบนห้าเจ็ดตัวเน้นเก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าศูนย์แล้วไม่กลับหรือว่าไม่ลงล่างไม่กันไว้เนี่ยถือว่าขาดทุนนะครับผม จะเห็นได้ว่าชุดนี้นะครับมันไปตรงเก้าเจ็ดนะครับ ไปตรงที่เก้าศูนย์นะครับ นะครับเห็นไหมครับ นะครับ สูตรเหล่านี้นะครับ มันมีหลักฐานนะครับให้ เอฟ ซี ลองไปทำย้อนหลังดูตามนี้ครับผม เข้าไปลึกมากกว่าแปดงวดซ้อนแล้วนะครับแต่เลขราชหยิบยกขึ้นมาพูดแค่แปดงวดเก้างวดนี้ครับ นะครับงั้นเลขราชจะเน้นให้เป็นตัว นี้นะครับเก้าเจ็ดกับเก้าศูนย์ ขอให้มานะครับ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 ไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างก็ตามนะครับ แม้แม้แต่กระทั่งคู่เดียวก็ดีใจครับ นะครับแต่ถ้ามาทั้งบนทั้งล่าง ก็ต้องขอขอบคุณขอบขอบใจนะครับผม ครูบาอาจารย์นะครับผมเนี่ยครับ เลขนาคราชนะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับผม ก็มาเสริมให้ดูนะครับผม เห็นว่าเอ๊ะควรจะลงให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม แต่ถามว่า เลขราชมันจะมาไม่มาเลขราชไม่ทราบครับผม พูดคุยกันแบบฉันพี่ฉันน้องนะครับแล้วก็ แสดงความจริงใจว่าให้ทำย้อนหลังดูมันเข้าไปลึกขนาดไหนนะครับแปดงวดสำหรับเลขราชคิดว่านะครับแปดงวดก็เป็นค่ากับข้าวค่าอาหารบุตรหลานและครอบครัวเรานะครับผมจึงได้นำมาชี้แจง นะครับแนะนำกับ เอฟ ซี ของเลขราช เอาละครับผมท้ายนี้นะครับผม ขอทุกท่านโชคดีทุกท่านนะครับผมรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ